บทบาทสนับสนุนที่ชั่วร้ายเพียงต้องการเปิดตัวเป็นเซ็นเตอร์ 85 เดี๋ยวก่อนเฮลิคอปเตอร์วันทากินตากว้างโดยพิจารณาว่ากัปตันคุณจริงจังหรือล้อเล่น ไม่มีจี้เจ๋ออยู่พูดอย่างใจเย็นอ่านเกาะก็ให้เราอ่านเซิร์ฟเวอร์ลำนี้ได้เช่นกันไม่มีอะไรพิเศษเพราะไม่มีอะไรพิเศษในเรื่องนั้นด้วยสีหน้าส่วนใหญ่ของหูที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรับรู้มาอย่างครอบคลุมเครือว่ากัปตันเป็นลูกที่จัดการส่วนใหญ่แต่จะรวยมากขึ้นจะเข้าไปถึงได้อย่างไรกัปตันขอจับตรงนี้คุณได้ไหมไปเชิงเจียพูดกับเงาไปที่จี้เจ๋ออยู่และดึงดูดสายตาที่ไม่เค็มของลู่วิ่งเลยทำให้กลัวที่จะหุบปากอย่างรวดเร็วแผนการเดินทางบนแผนการเดินทางเกาะแห่งนี้อย่างเป็นเอกฉันท์จากสมาชิกหลังจากการประชุมเฉิงซีได้กับไฟชื่อมาเที่ยวกันเถอะหน่วยงานยังตกตะลึงกับการสำรวจของรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวของบอยแบนด์ EN โปรแกรมควบคุมรายการจะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงเพื่อตรวจสอบแผนนี้อย่างมีความสุขกระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบ IR ด้วยความยินดีเป็นคุณสมบัติและทิศทางที่จะนำเสนอพวกเขาให้มาสำรวจที่บริษัทสำรวจคุณสมบัติทีมชาย EN เรียนรู้รับช่วงต่อการควบคุมระบบบริษัท IR สามารถตรวจสอบกับสมาชิกบอยแบนด์ EN และซอฟต์แวร์โฆษณาและเพื่อที่จะทราบและเชิญนักวางแผนและนำเสนอโฆษณาระดับสากลเพื่อใช้ชุดกีฬาต่างๆที่บริษัท IR เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพโฆษณาโดยใช้ถ่ายภาพทั้งหมดหลายวันแต่คุณสามารถดูสีหน้าได้เลยที่นี่ทั้งหมดดูสดๆขายาวที่สดชื่นและหล่อเหลาพิเศษหลังจากสำรวจฝ่ายศัตรูโฆษณาของ IR สังเกตบอย EN มากและหวังว่าจะได้เห็นได้ทำงานร่วมกันต่อไปมัลติฟังก์ชันข่าวว่าทีมชาย EN เข้ามารับช่วงการควบคุม IR พอร์ตแบนด์กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตบอยกรุ๊ปหน้าใหม่นี้เป็นที่รู้จักและยอดขายอัลบั้มก็แซงหน้าบอยแบนด์ออโรราในตำนานที่ไร้พ่ายไปเสียแล้วแต่ได้เข้าครอบครองแบรนด์ที่ไม่มีประสิทธิภาพในจีนนี้มากเป็นจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดสีภาพยนตร์กันดังลั่นหอสังเกตการจำนวนมากที่ดูหนังย่อคือแฟนบอยแบนด์ออโรราและยอดขายอัลบั้มจะรองรับการรวบรวมข้อมูลอย่างต่อเนื่องและเน้นรุ่นของไร้จุดๆก่อนโดยการพิจารณาของบอยแบนด์ EN และแฟน EN ยังมีความรู้สึกเสมอในมุมมองตำแหน่งกาแฟของบอยแบนด์ออโรราในส่วนของบอยแบนด์ EN และรางวัลสตาร์ริเมอวอร์ดต้องอยู่ในกระเป๋าของบอยแบนด์ออโรราด้วยทีมชาย EN การตรวจสอบช่วงต่อแบรนด์ที่สายการบินเท่านั้นเท่านั้นสายการบินให้ตายเถอะแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดก็คือแบรนด์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด IR แบรนด์อะไรแบรนด์ XX ที่เราเชียร์เก่งในเรื่องตรวจสอบของบอยกรุ๊ปวงหนึ่งไม่ได้อวดว่ายอดขายแซงหน้ากรุ๊ป A และคำรับรองมันเป็นอย่างนั้นเหรอมันมีอะไรบ้างเรื่องตลกวันนี้บอยแบนด์ EN เป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้55เชื่อไหมถ้ามันฮอตที่สุดทำไมถึงยอมรับการรับรองเช่นนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก IR จริงๆเหรอฉันไม่รู้และคนรอบข้างก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเดิมทีบอยแบนด์บางกลุ่มมีมูลค่าทางการค้าเท่านี้ฉันได้ยินมาว่าค่าธรรมเนียมการรับรองที่ให้นั้นสูงมากเป็นไปได้จริงๆที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อเงินและการรับรองแบรนด์นี้ก็ได้รับการยอมรับเช่นกันคุณยังอยากได้รับรางวัลสตาร์ริเมอวอร์ดไหมมันถูกเกินไปแน่นอนว่าแฟนๆของบอยแบนด์ EN และผู้ที่เดินผ่านไปมาอย่างมีเหตุผลต่างมองในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนๆของ EN รู้สึกว่าเนื่องจากไอดอลได้เลือกที่จะรับช่วงการรับรองนี้พวกเขาจึงต้องมีการพิจารณาท้ายที่สุดทีมชายที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ด้านการขายได้จะไม่สูญเสียคุณค่าอย่างแน่นอนแฟนๆบางคนตรวจสอบข้อมูล IR แต่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายและผู้คนที่สัญจรไปมาบางส่วนที่ซื้อเสื้อผ้าของแบรนด์ IR ก็พูดถึงบอยแบนด์ EN เช่นกัน IR เป็นแบรนด์ที่ดีมากติดอันดับหนึ่งในด้านมูลค่าการขายในหลายประเทศถือเป็นแบรนด์ระดับสากลเห็นได้ชัดว่านี่เป็นความร่วมมือแบบ win-win ที่ IR ต้องการเข้าสู่ตลาดภายในประเทศฉันอยากจะบอกแฟนๆว่าเป็นแบรนด์ที่คุณไม่เคยได้ยินหรือเป็นแบรนด์ดอกจัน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 เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ทั้งสองฝ่ายมีความคิดเห็นแบบเดียวกันแฟนๆของกลุ่ม A และแฟนผิวดำบางคนเชื่อว่านี่เป็นพฤติกรรมของ EN ที่จะสูญเสียมูลค่าทางการค้าในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่า IR เป็นแบรนด์ที่มีศักยภาพสูงและเป็นความร่วมมือแบบ win-win เมื่อเผชิญกับการเยาะเย้ยและความสงสัยบนอินเทอร์เน็ตจีเจ๋ออยู่ก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเขาเลือกที่จะเชื่อในสายตาของน้องสาวในขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเลือกที่จะเชื่อในกัปตันเมื่อทราบว่าทีมชาย EN มีความมั่นใจในโอกาสของ IR มากหัวหน้าของ IR ก็ตื่นเต้นมากและมอบเสื้อผ้าและรองเท้าให้แต่ละคนมากกว่า10ชุดฟรีโดยแต่ละชุดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่และมีราคาแพงขณะเดียวกัน IR ยังได้ติดต่อไปเที่ยวกันเถอะกลุ่มรายการยินดีให้การสนับสนุนเสื้อผ้าและฉันหวังว่าบอยแบนด์ EN จะสวมเสื้อผ้า IR ในระหว่างการแสดงจะเห็นได้ว่าบริษัท IR ให้ความสำคัญกับการรับรองทีมชาย EN เป็นอย่างมากไปเที่ยวกันวันยิงวัยรุ่นใส่ชุด IR กันหมดจี้เจ๋ออยู่และเพื่อนร่วมทีมมาถึงริมชายฝั่งและเฮลิคอปเตอร์ที่จัดให้โดยพี่ชายคนที่สองจี้จือเฉิงก็กำลังรอพวกเขาอยู่เจ้าหน้าที่กลุ่มโปรแกรมมองดูเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่ที่ท่าเรือต่างแสดงสีหน้างุนงงคุณผู้กำกับตกตะลึงคุณไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนเรื่องนี้ไม่สำคัญยังไงก็มีที่จอดเฮลิคอปเตอร์บนเกาะจี้เจ๋ออยู่พูดอย่างไม่เป็นทางการว่าอีกสักพักจะมีคนส่งเฮลิคอปเตอร์พิเศษมาให้เราคุณสามารถติดตั้งกล้องในเฮลิคอปเตอร์ได้ดวงตาของผู้กำกับเบิกกว้างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อในเวลานี้ตากล้องที่อยู่ข้างๆเขากระซิบกับผู้กำกับว่าผู้อำนวยการพวกเขาสามารถทำหน้าที่ยึดเกาะได้หมดเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมผู้กำกับพยักหน้าหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสิ่งที่คุณพูดก็สมเหตุสมผลบอยแบนด์ EN วงนี้เกินคาดจริงๆเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีขนาดใหญ่และสามารถรองรับคนได้มากกว่า10คนลำตัวเป็นสีดำและความมันวาวดูบริสุทธิ์และใหม่จี้เจ๋ออยู่ถามพี่ชายคนที่สองของเขาเมื่อคืนนี้ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีราคาแพงมากหรือไม่ มันไม่แพง พี่คนที่สองพูดอย่างใจเย็น น้อยกว่า50 ล้านคุ้มมาก จี้เจ๋ออยู่ซึ่งแต่เดิมต้องการถามว่าเกาะส่วนตัวนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ เลือกที่จะหุบปากตระกูลจีมีเงินมากว่าที่เขาจินตนาการเขาคิดว่ามันเป็นการดีกว่าสำหรับเขาที่จะทำงานหนักเพื่อหาเงิน ไม่เช่นนั้นเขาจะดูไม่อยู่ในครอบครัวนี้ สมาชิกในทีมชายขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยความคาดหวังและความกังวลใจ และเฮลิคอปเตอร์ก็พาพวกเขาไปที่เกาะ เกาะเล็กๆแห่งนี้แต่เดิมเรียกว่าเกาะฉลาม ต่อมาหลังจากที่จี้ซิเฉิงซื้อไปเขาต้องการเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะจีเซยูแต่จีเซยูเองก็ปฏิเสธ ควรเรียกว่าเกาะฉลาม เกาะจี้เจ๋ออยู่ฟังดูแปลกเกินไป ทีมงานรายการได้ติดตามสมาชิกทีมชายก่อนขึ้นเครื่อง หลังจากมาถึงเกาะแล้วผู้กำกับก็มองดูต้นมะพร้าวสูงและชายหาดที่สวยงามบนเกาะ ตลอดจนวิลล่าที่สวยงามและสถานบันเทิงที่ครบครัน ตอนที่เขาถ่ายรายการท่องเที่ยวจู่ๆเขาก็เปลี่ยนใจชั่วคราว ทีมผู้กำกับจึงพบเฉิงซีและพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับแนวคิดนี้ เฉิงซีผงะไปครู่หนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าความคิดของผู้กำกับนั้นดีมาก เขาจึงเรียกสมาชิกพร้อมกระเป๋าเดินทางมารวมกันแล้วพูดกับพวกเขาว่าทีมงานรายการรู้สึกว่าการเดินทางคนเดียวมันน่าเบื่อเกินไป ฉันเลยตัดสินใจเติมความสนุกเล็กๆน้อยๆให้กับคุณ สนุกอะไรขนาดนั้น จี้เจ๋ออยู่ถามอย่างสงสัย ผู้อำนวยการบอกว่าเขาอยากให้คุณมีชีวิตรอดบนเกาะร้าง เฉิงซีพูดช้าๆกับทุกคน สมาชิกบอยแบนด์มองไปรอบๆและวันทากิชี้ไปที่วิลล่าที่อยู่ไม่ไกลแล้วพูดว่าแต่เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตรอด เรามาที่นี่เพื่อเดินทาง แกล้งทำเป็นเอาตัวรอดโอเคไหม ผู้กำกับเดินจากด้านข้างแล้วพูดกับทุกคนว่าฉันจะพูดยังไงดีในที่สุดด้วยเงื่อนไขแบบนี้เราก็ต้องสร้างหัวข้อขึ้นมาเมื่อเทียบกับการไปพักผ่อนบนเกาะเล็กๆแน่นอนว่ามันเป็นการเปรียบเทียบความอยู่รอดที่น่าสนใจ อานั่นคงยากเกินไป กูเว่ยเฉิงพูดด้วยสีหน้าสิ้นหวัง ช่วงนี้ฉันยังอยากผ่อนคลายสักหน่อย แน่นอนมันจะทำให้คุณมีโอกาสผ่อนคลาย ผู้กำกับบอกกับทุกคนว่าตราบใดที่คุณผ่านภารกิจท้าทายการเอาชีวิตรอด คุณก็สามารถอยู่ในวิลล่าและสนุกไปกับมันได้ จี้เจ๋ออยู่คิดว่าฉันเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้ ฉันจึงอยากมีชีวิตรอดบนเกาะนี้ล่ะ ถ้าพี่ชายคนที่สองรู้คุณจะถูกหัวเราะจนตาย อย่างไรก็ตามคำแนะนำของกลุ่มผู้กำกับนั้นน่าสนใจมาก และเด็กๆก็เต็มใจที่จะยอมรับความท้าทายมากขึ้น ดังนั้นทุกคนจึงบอกว่าพวกเขากลัวการทำงานหนัก แต่ในใจพวกเขายังคงยอมรับรูปแบบการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างได้ ดังนั้นในช่วงบ่ายผู้กำกับได้เตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากสำหรับสมาชิกบอยแบนด์เพื่อเริ่มต้นความท้าทายในการเอาชีวิตรอดบนชายหาดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาของเกาะ ภารกิจของวันแรกคือการใช้เงื่อนไขบนเกาะเพื่อสร้างสรรค์อาหารเย็นสุดหรูด้วยมือของฉันเองก่อนมืดและนอนในเต็นท์บนชายหาดพร้อมๆกัน งานนี้พูดได้ไม่ยากและไม่ง่ายที่จะพูด แม้ว่าทีมผู้กำกับจะมอบเครื่องมือให้พวกเขา แต่เครื่องมือเหล่านั้นล้วนเป็นเครื่องมือพื้นฐาน เช่นถุงมือและมีดพวกเขาไม่มีไฟแอร์ช็อกกอด้วยซ้ำ หลังจากได้รับภารกิจแล้วจี้เจ๋ออยู่ก็คิดอยู่พักหนึ่งและมอบหมายงานให้กับทุกคน อีก2 ชั่วโมงก่อนมืดรีบไปกันเถอะ จี้เจ๋ออยู่มองไปที่ฝูงชนแล้วพูดว่า เอาละมอบหมายให้คนสองสามคนตกปลาเป็นอาหารทะเล และอีกสองสามคนเก็บผักและผลไม้ แล้วที่เหลือจะไปทำอาหารเย็นเครื่องมือของ วันทากิมองไปที่หม้อเหล็กที่อยู่ตรงหน้าเขา และหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ถามว่า กัปตันคุณคิดว่าเราจะทำอาหารเย็นอย่างไร มีเพียงหม้อเดียวเท่านั้น โง่เขลาแน่นอนว่ามันคือการเอาไฟจากฟืน เสี่ยวฮุยเหลือบมองเขาและพูดอย่างรังเกียจ คุณไม่เข้าใจเหรอ การเจาะไม้เพื่อก่อไฟเป็นงานด้านเทคนิคและเหนื่อยมาก ทุกคนจึงไม่อยากทำงานนี้ทุกคนตัดสินใจเดาหมัดและผู้ที่แพ้จะต้องรับผิดชอบในการจุดไฟ เดิมทีว่านทากิคิดว่าเขาคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะพ่ายแพ้ในท้ายที่สุด จี้เจ๋ออยู่มองไปที่ว่านทากิแล้วพูดกับเขาว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็มีหน้าที่ขุดไม้เพื่อก่อไฟ วันทากิตกใจ คุณขอไฟแอร์ช็อกกอได้ไหมฉันไม่ใช่มนุษย์ลิงทำไมฉันถึงทำงานแบบนี้ ใครก็ตามที่ปล่อยให้คุณแพ้หากคุณไม่มั่นใจคุณสามารถหาแว่นขยายแล้วใช้แว่นขยายเพื่อจุดไฟก่อนที่มันจะมืด หลู่หนานหยุนพูดกับเขาอย่างใจเย็น แต่ฉันแนะนำให้คุณรีบหน่อยตอนนี้แดดไม่ร้อนเกินไป จี้เจ๋ออยู่หยิบถังขึ้นมาแล้วพูดกับลู่หนานหยุน ไปกันเถอะไปตกปลากันเถอะ การรถกอปอลาน่าสนใจยิ่งกว่าการขุดไม้เพื่อเผาไฟอย่างแน่นอน คุณรังแกผู้คน คุณ วันทากิมองไปที่สีหน้าไม่แยแสของลู่หนานหยุน และในที่สุดก็กลืนลมหายใจนี้ เอาละก่อไฟคุณควรไปตกปลาดีกว่าและอย่าทำอะไรอย่างอื่น เนื่องจากสามีและภรรยาสามารถโต้ตอบกันได้อย่างง่ายดายแวนทากิจึงตัดสินใจไม่สนใจพวกเขา แน่นอนว่าแอลยูนันยุนและจีเซยูไม่สามารถทำอะไรได้อีกเพราะนอกจากพวกเขาแล้วฉีเอโอดงยังรับผิดชอบในการรวบรวมอาหารทะเลอีกด้วย ชีเอาตงเดินเคียงข้างทั้งสองด้วยใบหน้าที่เย็นชา ดูไม่ค่อยมีความสุขนัก จี้เจ๋ออยู่ไม่ได้สังเกตเห็นความแปลกประหลาดของเขา เขาพูดอยู่ข้างๆแอลยูนันยุน ฉันได้ยินมาว่าเมื่อน้ำลงคุณสามารถหาหอยได้โดยการขุดโดยใช้รูรูปตัวยูพวกมันจะอร่อยเป็นพิเศษหลังจากทอดแล้ว โอ้ใช่ถ้ามีรอยเท้าที่ทางเข้าของรู อาจมีปู แอลยูนันยุนตั้งใจฟังคำพูดของเด็กชายหันศีรษะไปมองเขาดวงตาของเขาจริงจังและมุมริมฝีปากของเขาก็ยิ้มหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เอื้อมมือไปลูบผมของจีเซยูโดยธรรมชาติ ฉันรู้มาก ฉันตรวจสอบกลยุทธ์บางอย่างเมื่อฉันไปชายหาดมาก่อน จีเจอหอยูเกาหัวแล้วพูดว่า อย่างไรก็ตามฉันไปที่ชายหาดแล้วไม่พบอะไรเลย เพราะว่ามีคนมากเกินไปและอาหารทะเลก็ถูกจับได้หมด ฉันคิดว่าฉันจับได้ปู พวกเขาทั้งสองเดินไปที่ชายหาดขณะคุยกันฉีเอโอดงเดินตามหลังพวกเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและกระชับนิ้วที่ถือที่จับถัง ทั้งสามมาถึงชายหาดทันเวลาน้ำลงพอดี จีเจ๋ออยู่สวมกางเกงชายหาดสีดำที่ได้รับการสนับสนุนจาก IR และเสื้อแข่งสีขาวเผยให้เห็นแขนและขาเรียวสีขาวกล้ามเนื้อเรียบเนียนสวยอ่อนเยาว์เต็มที่ เขาเหยียบรองเท้าแตะอย่างตื่นเต้นมองหาร่องรอยของอาหารทะเลบนชายหาด ในเวลานี้คลื่นกระทบชายหาดและหลังจากน้ำลดลงก็เกิดรูกลมเล็กๆขึ้นมา จี้เจ๋ออยู่หยิบพลั่วขุดหาดทรายอย่างระมัดระวังและขุดปูดำที่ดูไม่เล็กออกมาโดยตรง ว้าวฉันขุดปูได้เร็วจังเลย จีเจ๋ออยู่คุกเข่าลงและมองดูปูที่มีฟันและกรงเล็บบนพลั่วด้วยดวงตาที่สดใส ช่างภาพก็อยู่ข้างๆและเอาปูมาให้ดูใกล้ๆทันเวลา จีเจ๋ออยู่จ้องไปที่แหนบของปูและหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเขาก็ตัดสินใจคว้ามันลงในถังด้วยมือของเขา ในเวลานี้ฉีเอโอดงเดินอย่างรวดเร็วจากด้านหนึ่งและหยุดการเคลื่อนไหวของเขาอย่าขยับ จี้เจ๋ออยู่ตกตะลึงแอลยูนันยุนกำลังมองหาอาหารทะเลที่อยู่ไม่ไกลเมื่อได้ยินเสียงของฉีเอโอดงเขาก็ไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมอง มีอะไรผิดปกติ จี้เจ๋ออยู่มองไปที่ชีอ้าวตงด้วยความสับสน ชีอ้าวตงนั่งยองๆและมองไปที่จีเจ๋ออยู่แล้วพูดว่าอย่าจับปูนะคุณจะได้รับบาดเจ็บขณะที่เขาพูดเขาก็รีบจับท้องของปูด้วยมือของเขาแล้วโยนลงในถัง อันตรายมากชีอ้าวตงพูดกับจีเจ๋ออยู่อย่างจริงจังว่าให้ฉันจับปูเถอะ จี้เจ๋ออยู่มองเขาอย่างว่างเปล่าและพูดว่าขอบคุณหลังจากนั้นไม่นาน ทันใดนั้นเสียงของแอลยูนันยุนก็ดังมาจากอีกด้านหนึ่งด้วยความรู้สึกยินดีในความสงบเสี่ยวหยูฉันขุดปูคุณอยากจับมันไหมเมื่อได้ยินเช่นนี้จี้เจ๋ออยู่ก็กระโดดด้วยความดีใจอีกครั้งเขาอยากสัมผัสประสบการณ์จับปูจริงๆแต่ชีอ้าวตงหยุดมันไว้เมื่อกี้ เมื่อได้ยินคำพูดของแอลยูนันยุนชีอ้าวตงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยดูเหมือนไม่มีความสุข นั่นสิขอผมดูหน่อยจีเจ๋ออยู่พูดสิ่งนี้กับชีอ้าวตงอย่างระมัดระวังจากนั้นจึงวิ่งไปหาลู่หนานหยุน ชีเอโอดงเดินตามไปอย่างก้าวกระโดดปูตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เช่นกันลู่หนานหยุนเหลือบมองที่จีเจอหอยู่แล้วชี้ไปที่ปูแล้วพูดกับเขาว่าคุณอยากลองไหมจี้เจ๋ออยู่พยักหน้าและมุมปากของเขาก็ยกขึ้น ในเวลานี้ฉีเอโอดงปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้งและพูดอย่างเย็นชาฉันไม่ได้พูดเหรอว่ามันอันตรายมากการเคลื่อนไหวของจีเซยูหยุดลงและสูญเสียเล็กน้อยหลังจากนั้นฉีเอโอดงมองไปที่แอลยูนันยุนและขมวดคิ้วแอลยูนันยุนคุณตั้งใจทำมันหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากัปตันได้รับบาดเจ็บกลัวเขาได้รับบาดเจ็บฉันควรกีดกันโอกาสให้เขาลองไหมแอลยูนันยุนมองเขาอย่างว่างเปล่ายิ่งกว่านั้นคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันจะไม่ปกป้องเขาจี้เจ๋ออยู่ตกใจเล็กน้อยชีอ้าวตงพูดด้วยใบหน้าเย็นชาไม่เป็นไรหรอกปูตัวน้อยนี่มันใหญ่มากในเวลานี้หลู่หนานยุนหยิบถุงมือยางสีดำออกมาจากกระเป๋าของเขายื่นมือออกไปแตะจีเจ๋ออยู่เบาๆจากนั้นพูดกับชีอ้าวตงไม่ต้องกังวลเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บเมื่ออยู่กับฉันชีเอโอดงมองไปที่ถุงมือสีหน้าของเขาหยุดนิ่งหลังจากสวมถุงมือที่มือขวาแล้วจี้เจ๋ออยู่ก็พูดด้วยความขอบคุณคุณไปเอาถุงมือมาจากไหนทำไมฉันไม่เห็นเดิมทีมีไว้สำหรับกลุ่มเก็บผลไม้ฉันขอกูเว่ยเฉิงมาหนึ่งอันแอลยูนันยุนมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนจากนั้นมองไปที่ปูที่ยังคงดิ้นรนอยู่ในดินพลั่วและพูดกับเขาว่าอย่าจับมันแล้ววิ่งหนีไปอีกจี้เจ๋ออยู่หัวเราะเขาจับปูด้วยมือที่สวมถุงมือยางแล้วจุ่มลงในน้ำเพื่อชำระโคลนที่ตัวมันเขายกมันขึ้นและมองดูครีมที่แกว่งไปมาท่ามกลางแสงแดดรู้สึกถึงพลังแห่งชีวิต หลังจากนั้นไม่นานจี้เจ๋ออยู่ก็ใส่ปูลงในถังรู้สึกเต็มไปด้วยความสำเร็จในใจ หลังจากสวมถุงมือยางแล้วจี้เจ๋ออยู่ก็ไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไปโดยถือถังในมือข้างหนึ่งและพลั่วในมืออีกข้างมองหาบ้านอาหารทะเลทุกที่บนชายหาดซึ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าอีกสองคนจะเห็นได้ว่าเขาชอบจับทะเลมากกิจกรรมแอลยูนันยุนมองไปที่จีเซยูก้มลงและตักดินอย่างจริงจังและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆโดยคิดว่าผู้ชายคนนี้ดูไม่เหมือนหัวหน้าทีมผู้ชายจริงๆ ผิวของจีเอโอดงที่อยู่ข้างๆเขาไม่ค่อยดีนักและอารมณ์ของเขาก็ตกต่ำลงในขณะนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการปกป้องจีเซยูแต่จีเซยูดูเหมือนไม่ต้องการการปกป้องจากเขาหรืออีกนัยหนึ่งคือจีเอโอดงไม่รู้ว่าจีเซยูต้องการการปกป้องแบบไหน มันเหมือนกับว่าเขาบังคับให้จีเซยูดื่มนมอุ่นๆที่เขาไม่ชอบและพยายามป้องกันไม่ให้สาดน้ำในขณะที่เล่นทอเรนแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การป้องกันที่จีเซยูต้องการ คราวนี้ก็หยุดเขาไม่ให้จับปูเหมือนกันแอลยูนันยุนเหลือบมองทีเอโอดงแล้วพูดว่าถ้าคุณไม่รู้จักเขาก็อย่าตัดสินใจแทนเขาการตัดสินใจแบบนี้เป็นเพียงการตัดสินใจด้วยตนเองทีเอโอดงเม้มริมฝีปากของเขาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งที่แอลยูนันยุนพูดนั้นสมเหตุสมผลแต่เขาก็อายุเพียง18ปีเท่านั้นและเขาไม่สามารถเห็นด้วยกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดได้และพูดอย่างเย็นชาฉันไม่ได้รู้สึกประทับใจด้วยตัวเองเลขที่แอลยูนันยุนวางพลั่วในมือของเขาหยิบข้าวสาลีที่หน้าอกของเขาออกแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าของเขาจากนั้นมองไปที่ทีเอโอดงแล้วพูดว่าแต่ฉันได้ยินมาว่าพี่ชายของเซี่ยวยูบอกว่าคุณต้องการเซ็นสัญญากับซิงยูเพื่อเสี่ยวยูโปรโตคอลทีเอโอดงตกตะลึงหลังจากนั้นเขาพูดด้วยความตื่นตระหนกกัปตันรู้เรื่องนี้เหรอแอลยูนันยุนจ้องมองที่เขาสักพักเขาก็พูดเรียบๆว่าไม่ทีเอโอดงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขายังปิดไมค์และพูดเบาๆว่าฉันอยากจะเดบิวต์ในเวลานั้นฉันก็เลยจะทำแบบนั้นแต่นี่ไม่สะใจเลยไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรคุณอยากจะเดบิวต์มากแค่ไหนหลู่หนานยุนมองเขาด้วยน้ำเสียงที่โหดร้ายคุณไม่ควรบอกใครเลยว่าคุณตัดสินใจเพื่อเสี่ยวหยูทีเอโอดงตกตะลึงราวกับว่าถูกคำพูดของแอลยูนันยุน คุณก็รู้ด้วยว่าเรื่องนี้ไม่สามารถรู้ได้สำหรับเสี่ยวหยูใช่ไหม น้ำเสียงของแอลยูนันยุนเริ่มเย็นชาเล็กน้อย หากลงนามข้อตกลงการพนันตั้งแต่แรก คุณจะเป็นหนี้และเสี่ยวหยูได้เรียนรู้ว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้เพื่อเขา นอกเหนือจากการตำหนิตนเองและความรู้สึกผิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณคิดว่าจะนำอะไรมาให้เขาได้บ้าง มือของฉีเอโอดงสั่นแต่เขายังคงรักษาความสงบ ฉันบอกว่าฉันแค่อยากจะ อัญประกาศคู่ นอกจากนี้ทำไมคุณถึงคิดว่าประธานซิงหอยู่จะเห็นด้วยกับคุณ แอลยูนันยุนก้าวไปข้างหน้าจ้องมองเขาและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เป็นเพราะคุณมีจินตนาการต่อมูลค่าทางการค้าของคุณหรือเปล่า อย่าตลกเลยมันเป็นเพียงเพราะเขาไม่ต้องการน้องชายของเขา มันแค่เศร้า ทีละคำเหมือนมีดอันโหดร้ายที่ติดอยู่ในหัวใจของฉีเอโอดง ฉีเอโอดงต้องยอมรับว่าทุกคำที่แอลยูนันยุนพูดนั้นถูกต้องและตอนนี้เขากลัวพฤติกรรมเสี่ยงเดิมของเขา ในขณะนี้จี้เจ๋ออยู่ที่อยู่ไกลออกไปโบกมือให้ลู่หนานหยุน เสี่ยวหยุนที่นี่มีหอยมากมายมาช่วย สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังตกลงแอลยูนันยุนหัวเราะปัดสีหน้าเย็นชาเมื่อสักครู่นี้และเดินเข้ามาหาเขาราวกับว่าคนโหดร้ายเมื่อกี้เป็นเพียงฉีเอโอดงที่มองเห็นภาพลวงตา ผู้เขียนมีอะไรจะพูดแก้คู่แข่ง5555ในบทต่อไปจะมีฉากสะเทือนอารมณ์สุดซึ้งรอติดตามได้เลย ขอขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่โหวตให้ผมหรือรดน้ำสารละลายธาตุอาหารในช่วง 2020 09 06 23 59ต่อ16เครื่องหมายตัวหนอน 2020 09 07 23 58ต่อ59ขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่รดน้ำสารละลายธาตุอาหารเซียวจูเฮีย เล่อเฉียวหลัว กูเซิง5ขวด ดาจิจิ1ขวด ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนฉันจะทำงานหนักต่อไป ชอบที่ บทบาทสนับสนุนที่ชั่วร้ายเพียงต้องการเปิดตัวเป็นเซนเตอร์เท่านั้น บทที่ 84